กิ่งดาว ดารณีกับรักที่ไม่เข้าใจในรักตอน3เพื่อนๆสมาชิกคงอยากรู้เริ่มต้นของความรักระหว่างมิตรชัยบัญชากับกิ่งดาว ดารณีเริ่มต้นอย่างไร จริงแล้วผู้เขียนก็พอทราบ แต่พอดีคุณวราสิทธิ์โพธิศักดิ์เอาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ทำให้ผู้เขียนได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะครับ ตอนที่แล้วเราทราบว่ากิ่งดาว ดารณีได้รับการทาบทามจากสมจิตทรัพย์สำรวยให้มาแสดงในภาพยนตร์เรื่องใจเดียวเรื่องนี้มีมิตรชัยบัญชาเป็นพระเอกสำหรับกิ่งดาว ดารณีนั้นไม่รู้จักพระเอกมิตรชัยบัญชาเพราะเธอไม่เคยดูหนังไทยหลังจากเรียนจบก็มาแสดงละครโทรทัศน์ จนวันถ่ายทำเรื่องใจเดียว กิ่งดาวได้ขับรถมาที่กองถ่ายที่ถ่ายกันที่บ้านหลังใหญ่แน่นอน แม้กิ่งดาวจะผ่านงานแสดงละครมาแล้วและแสดงหนังเรื่องตุ๊กตาพเนจรมาแล้วก็ตาม แต่สำหรับคนทำงานในกองมีแต่อยู่กับในกองถ่ายจึงไม่รู้จักเธอกิ่งดาวจึงเป็นเป้าสายตาของทุกคนรวมทั้งดารานักแสดงที่ไม่เคยร่วมงานกับเธอด้วยความเป็นคนใหม่ก็เลยเจียมเนื้อเจียมตัวก้มหน้าก้มตาเดิน พร้อมกระเป๋าแต่งหน้าตรงมายังห้องรับแขก แต่ความที่วางกระเป๋าเครื่องสำอางแรงไปหน่อยทำให้ชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนอนยาวอยู่บนโซฟา ลุกพรวดขึ้น อย่างหัวเสียกิ่งดาวเตรียมเอ่ยปากขอโทษแต่เมื่อเห็นหน้าที่ดุดันฉุนเฉียวมองเธออย่างหยิดเหยียดทำให้กิ่งดาวเริ่มตาแข็งกร้าวใส่ ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่คนนั้นเดินหนีไปอย่างหงุดหงิด ขณะเดียวกันกิ่งดาวก็มีความรู้สึกเกลียดชายหนุ่มคนนี้เข้ากระดูกดำ ภาวนาขออย่าให้ต้องมาเล่นคู่กับชายคนนี้เลย วันนั้นกิ่งดาวเข้าฉากกับชนะศรีอุบล พอพักเบรกกิ่งดาวก็เห็นชายหนุ่มที่เธอชังไปนั่งคุยกับครูรังสีทัศนพยัคฆ์ มือถือจานข้าวกินไปคุยไปในใจกิ่งดาวมีอคติอยู่แล้วก็เลยคิดในใจ คนอะไร รูปร่างหน้าตาก็ดี แต่มารยาทแย่ชะมัด สมจิตทรัพย์สำรวยมาคอยดูแลทุกคนในกองโดยเฉพาะกับกิ่งดาวที่เป็นน้องใหม่ในกองถ่าย คำถามแรกที่กิ่งดาวถามสมจิตคือ พี่จิตคะ ผู้ชายคนนั้นน่ะใครชื่ออะไรคะ คนไหนละหนู กิ่งดาวชี้ไปยังชายหนุ่มที่เธอชัง คนนั้นไงล่ะคะ ที่สูงๆใหญ่ๆกำลังตักข้าวเข้าปากอยู่นั่นไงคะ สมจิตมองไปตามมือที่กิ่งดาวชี้ อ๋อคุณเชษฐ์ไงล่ะหนู ใครคะคุณเชษฐ์ หนูไม่รู้จักคุณเชษฐ์เหรอ คุณเชษฐ์ก็คือมิตรชัยบัญชาไงหนู กิ่งดาวส่ายหัวไปมาอย่างที่บอกกิ่งดาวไม่เคยดูหนังไทย จึงไม่รู้จักมิตร กิ่งดาวจึงเล่าเรื่องเมื่อเช้าให้กับสมจิตฟังสมจิตถามย้ำว่าใช่มิตรชัยบัญชาเหรอกิ่งดาวย้ำชัดว่าใช่ สมจิตก็ไม่พูดอะไรแต่ความนี้ไปถึงหูแฟนของครูรังสีทัศนพยัคฆ์คือคุณสุภาพทัศนพยัคฆ์ที่รับหน้าที่ทำอาหารในกองถ่ายคอยดูปฏิกิริยาของทั้งคู่ตลอด มิตรกับกิ่งดาวกลายเป็นไม้เบื่อไม้เบากัน กิ่งดาวจะใช้สายตาที่เมินเฉยกับมิตรตลอด แต่กับคนอื่นเธอพูดคุยด้วย มีสายตาที่ร่าเริงแจ่มใสผิดกับสายตาที่มองมิตรชัยบัญชาขณะที่มิตรเองก็ออกอาการประชดประชันใส่ด้วยคำพูดอย่าง โอ้ย เบื่อขี้หน้าคนบางคนจัง วันไหนไม่มาก็คือวันขึ้นสวรรค์ มิตรพูดให้กิ่งดาวได้ยิน กิ่งดาวได้บอกว่าตอนนั้น คิดในใจย้อนตอบมิตรเหมือนกันว่า คิดว่าเบื่อคนเดียวหรือไง คนอื่นก็เซ็งเป็น เวลาจะมากองถ่ายพอรู้ว่ามีพระเอกความรู้สึกยังกับตกนรกทั้งเป็นแน่ คนอื่นสงสัยกับคำพูดของมิตรว่าหมายถึงใครเพราะกิ่งดาวนิ่งเฉยเหมือนไม่มีมิตรอยู่ตรงนั้น แต่คนที่รู้ก็คือภรรยาของครูรังสีและเริ่มรู้ได้ถึงตัวมิตร ตอนหน้ามาดูว่าทำไมมิตรถึงชอบกิ่งดาวคนที่รู้ตอนนั้นก็คือครูรังสีทัศนพยัคฆ์ได้เล่าให้ผู้เขียนฟังสมัยตอนมีชีวิตอยู่ เป็นแบบใดแล้วมิตรใช้วิธีใดมัดใจกิ่งดาวเพราะเธอก็ไม่เบาไม่ยอมใครง่ายๆติดตามตอนหน้านะครับ